ปังสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ เห็นแต่แมวช่วยด้วย เห็นแต่แมว หนึ่ง ฮาราจูกุไทยแลนด์ค่ะ ต้องหมุนหาแสงแล้วเมื่อกี้ไม่มีแสงเลย นี่นะคะ นี่ เป็นแบบว่า เขาตั้งชื่อว่าฮาราจูกุไทยแลนด์จะเป็นแบบว่าตั้งตามเลียนแบบความญี่ปุ่นเอยอะไรเอยใดๆส่วนวันนี้เบมาเป็นวันพุธนะคะ คนจะน้อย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 มาก น้อยแบบ เฮ้ย เหมือนเราแบบมาปิดสถานที่ถ่ายทำเลยอะแต่จริงๆคือเปล่านะคนน้อยเฉยๆเพราะมาวันธรรมดา ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์เราคนจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเบบมาวันพุธไง อันนี้เบบอยากกิน soft cream นะคะเดี๋ยวเดินไปซื้อกัน นี่ได้มาแล้ว อร่อย เคยกินไอ้นี่ไหม น่าจะเคยกินกันนมอัดเม็ดอะรสชาติเหมือนนมอัดเม็ดเลยแบบเป๊ะมาก อร่อย ไม่ใช่ไม่ได้เนาะ ไม่กล้าขึ้นนะ กลัวเขาไม่แข็งแรงแล้ว พอแล้ว เขามีโซนริมน้ำด้วยทุกคนจะเป็นแบบ ถีบเรือเป็ด แต่ไม่มีใครถีบเลย ไม่มีใครเลยตรงเนี้ยไม่มีใครเลยแบบ ห้ามลงเรือโดย ห้ามลงเรือถีบโดยไม่มีเจ้าหน้าที่หากเกิดอุบัติเหตุไม่รับผิดชอบ ว่าแต่ ในร้านคอนดอกที่พ่อบอกหนู
มันเรายังเดินไม่เจอ ตอนนี้ อ๋อนี่ด้วย
อะไร
เป็นไฟราดชีส
เป็นไฟราดชีสเพิ่มครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก อร่อย
มันจะเหลวๆ
นี่เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ ปกติแล้วอะเวลาแบบกินพวกชีส dip อะไรพวกเนี้ย ชีสจะค่อนข้างเลี่ยนอะแต่ไม่รู้อันนี้เขาใช้ยี่ห้ออะไรแบบมันไม่เลี่ยนเลยอร่อยมาก อืม อร่อยอะ แบบป๊อปคอร์นไม่ใช่ป๊อปคอร์นดิมันเป็น potato เนาะแบบที่อันนี้แม่เบฟสั่งมานะคะ อันนี้เป็นร้านคอนดอกที่เวฟไปนั่งกินมาเมื่อกี้อร่อยมาก แบบอร่อยมากๆแบบ แล้วถูกด้วยนะทุกคน มากินตามดีกว่าเนาะอร่อยวันนี้แบบกำลังเดินอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทำกันอีกอาจจะเดินอีกหรือว่าไปหาร้านกินอะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้เบฟมาช่วง วันพุธคือคนน้อยมากคนไม่เยอะแบบชิลๆอะไรเงี้ยมาวันธรรมดาแต่ถ้าเกิดแบบ เฮ้ยอยากคึกคักหน่อยมาวันเสาร์อาทิตย์นะคะคนแบบกำลังดีเลยแล้วก็แบบ ร้านโน้นร้านนี้เยอะมาก อันนี้จะเป็นโอ๊ยได้ยินไหมไม่รู้ว่าอันนี้มันโซนแบบ กระชับปอง โอ้ my god แล้วแบบเยอะมากเยอะมากดู คือแบบ ตอนไปดองกี้อะว่าเยอะแล้วนะอันนี้คือเยอะแบบเยอะดูดิดูดิ เบฟพูดเลยนะวันนี้เบฟต้องได้กลับบ้านเอ้ยตัวแรกอยู่ตรงนู้นเดี๋ยว จะเอาไปแลกโทเค็นนะคะไหนดูสิขั้นตอนแลกเหรียญ เติร์ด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 
A few moments later.
ชวด ไม่น่าได้หมุนแล้ววันเนี้ยไม่ได้หมุนน้องๆแล้วเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่า รับธนบัตรใบละ50และ100เท่านั้น เรามีแบงค์20ขอบคุณค่ะ <laughs> เราอยากได้น้องๆกลับบ้านดูตรงนี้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  เป็นซุ้มแบบซุ้มประตู feel นานนะโอ้ยน่ารักมาก โอ้ย ตรงนี้เป็นโซน อะไรสักอย่าง ไม่มีร้านอะไรเลย โล่งๆเป็นลานกว้างๆนะคะ โอ้ แล้วเขาแบบเขาวาดอะไรพวกเนี้ยไว้เต็มเลยทุกคนแล้วแบบ สวยมาก ดูดิละเอียดยิบเลยอะ ชอบจัง ดูดิ เขาก็พยายามแบบว่าจัดโซนแบบมีนงมีน้ำเป็นเอ่งๆอย่างเงี้ยให้เราไว้ด้วยนะ มันแบบบรรยากาศดีจังชอบอ่ะ นี่โอ้ โหเขาวาดอย่างสวยอันนี้คือ อะไรนะเหมือน ศาลเจ้าญี่ปุ่นไหม น่าจะเป็นศาลเจ้าญี่ปุ่น อยากเห็นอะไปดูเดินไปดูแล้วกัน โอ้ น่ารักจัง นี่เขาจะมีวิธีด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ ก็ ถ้าเกิดใครจะมาไหว้ขอพรก็คือทำตามป้ายนี้เลยนะคะ มีอันนี้คือจะเป็น บ่อให้แบบกล่องให้โยนเหรียญลงไปนะคะ แล้วอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสายพู่อะให้แบบจับแล้วก็ เขย่าสั่นๆเขาอะ นี่มีกระดิ่งข้างบน เพื่อให้แบบว่าเหมือนแบบ ให้คำพรคำขอพรอะไรพวกนี้ที่เราขออะส่งไปถึงเทพเจ้า ประมาณนั้น ข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะมากนะคะ อันนี้แบบเท่าที่จำได้ ก็คือถ้าช่วงนี้ทุกคนแบบไม่รู้ว่าจะมาเที่ยวไหนดีอะ มาที่นี่นะคะฮาราจูกุไทยแลนด์แบบ บรรยากาศดีมากคือทุกอย่างแบบเฮ้ยมาเถอะ แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนแบบ ถ้าเกิดหาเวลาว่างได้นะมาแบบจันทร์ถึงศุกร์เงี้ยมาหน่อยเพราะว่า เบบแบบไปเดินดูตามร้านอะไรพวกเนี้ยคือคนแบบนักท่องเที่ยวอะน้อยมากน้อยจนแบบเห็นเลยว่าแบบพวกพี่ที่เขาเปิดร้านนะคะแบบเขาหงอยกันมากคือแบบ ลูกค้าน้อยอะคนที่แบบซื้อของส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยคือทุกคนก็แบบ ถ้ามันมีเวลาว่างจริงๆอ่ะมันหาเวลาว่างมาวันธรรมดาได้อ่ะมาวันธรรมดาเหอะแบบ ไม่อยากให้พวกพี่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรขายของได้แค่เสาร์อาทิตย์อะอยากให้พวกพี่เขาแบบขายของวันธรรมดาได้ด้วย แล้วบรรยากาศดีมากคือเขาแบบ เนี่ย แล้วคนดูคือเขา ลงทุนกับที่นี่ไปว่าสูงมาก น่าจะเยอะมากอะ แบบทั้งรูปวาดอาคารคือทุกอย่างแบบเฮ้ยมันน่ามามากเลยทุกคนมากันนะ ก็เอาเป็นว่า เที่ยวฮาราจูกุไทยแลนด์วันนี้ก็ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูคลิปหน้ากันนะคลิปหน้าไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมมากันนะ